โครงการเมืองไทยสูงวัยยิ้มยิ้มเมืองไทยประกันชีวิต ถือได้ว่าท้าทายจริงๆครับกับเป้าหมายระยะสั้นและเป้าหมายระยะยาว แต่ทางเด่นซาลาเปาจะงัดกลยุทธ์อะไรออกมาต่อสู้กับกรรมการไปชมกันเลยครับ
กลยุทธ์ที่หนึ่งของหนูก็คือว่าจะต้องเพิ่มเครื่องจักรคือเป็นตู้นึ่งค่ะตู้นึ่งซาลาเปา
กลยุทธ์ที่ 1 เน้นที่การเพิ่มตู้นึ่งซาลาเปาครับด้วยสาเหตุที่ว่าตอนนี้เด่นซาลาเปามีเครื่องจักรที่คอยปั้นลูกซาลาเปาอยู่แล้วซึ่งสามารถผลิตได้ถึงวันละ 20,000 ลูกต่อวันแต่กลับมีตู้นึ่งซาลาเปาอยู่แค่ตู้เดียวทำให้ต้องเสียเวลาในการผลิตมากนั่นเองดังนั้นกลยุทธ์แรกก็เลยเน้นที่จะลงทุนเพิ่มตู้นึ่งซึ่งเป็นการลงทุนที่ไม่แพงซะด้วยครับ
เครื่องจักรผลิตทำด้วยไหมฮะ
เครื่องจักรผลิตคงยังค่ะเพราะว่าที่
อ๋อรันก็มากขึ้นสิ
ใช่ค่ะก็เพิ่ม ชั่วโมงให้มากขึ้นเท่านั้นเองค่ะ
5 ชั่วโมงเป็นกี่ชั่วโมงล่ะ
5 ชั่วโมงก็ต้องขึ้นเป็น20 ชั่วโมงค่ะ
โอ้โหพระคุณ4เลย
โอ้ไม่ได้พักเลยดิ
เครื่องจักรไม่ประท้วง
ก็พักอยู่4 ชั่วโมงคือ5 ชั่วโมงพัก1 ชั่วโมงก็มา5 ชั่วโมง
อ๋อพักระหว่างทางไม่ใช่20 ชั่วโมง
พักเร็วเหรอครับ
ก็ในระหว่างที่พัก1 ชั่วโมงเราก็จะมีการซ่อมบำรุงมีการหยอดน้ำมันมีการเช็คสายพาน
แล้วปลอบประโลมโอ้ใจเย็นๆนะลูกเครื่องจักรจ๋าทำงานไปเรื่อยๆเลยจ้า เชิญต่อ
กลยุทธ์ที่2ก็จะเข้าห้างค่ะ
เอาเครื่องจักรเข้าห้างเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะก็คือเอาซาลาเปาเด่นซาลาเปาเข้าห้างค่ะ
โอเค
กลยุทธ์ที่ 2 จะผลักดันให้เด่นซาลาเปาเข้าไปวางขายในห้างสรรพสินค้าครับ
เข้าห้างนี่จะมี dealer มีตัวแทนหรือเราเข้าเอง
ก็จะในนามเด่นซาลาเปาเข้าเองค่ะ
เข้าเองเลยก็ไม่ไปแข่งกับนี่เหรอ
ก็นี่กำลังจะพูดต่อค่ะว่าหน่อยจะเป็น dealer ที่รับ ซาลาเปาของไก่เนี่ยเข้าที่ห้างอยู่ที่กรุงเทพ โดยกระจายเข้าไปเราตั้งเป้าว่าปีแรกเนี่ยเราจะเข้า60ที่
แสดงว่าอันนี้คุณจะทำค้าปลีกผ่านเพื่อนคุณ
ก็ทำด้วยกันนะคะไก่ก็ตั้งใจที่จะทำที่อุดรด้วย
ใครคือไก่คือ
ไก่นี่คือคุณไก่
หน่อยค่ะ
อันนี้เป็ดอันนี้หงส์ฮะ
หน่อย
ใช่หน่อย
หน่อย
นี่หน่อยนี่
ไก่หน่อยอันนี้อันนิด
นัด
นัดหน่อยไก่ แปลว่า ทางคุณหน่อยจะดูแลในเรื่องราวของห้างแล้วทางคุณไก่ยอมเหรอ
ก็เราก็ทำด้วยกันมาตั้งแต่แรกอะ
ร่วมคิดร่วมสร้างต่อยอดธุรกิจ
ใช่ค่ะตั้งแต่ต้นค่ะคือเราสามคนไม่ได้มีใครเก่งซะทุกอย่างแล้ว
ไก่เก่งอะไรฮะ
ไก่ส่วนมากก็ออกไปติดต่อข้างนอกบ้านบางครั้งก็คุมเด็กที่บ้านทำด้วยค่ะอย่างเวียงจันทร์ที่ไก่
แล้วคุณไม่เก่งผลิตเหรอ
ผลิตก็จะเป็นเครื่องจักรนะคะเก่ง
โอ้ยผมชอบคำนี้จังเลย
ในเคสอย่างนี้นะที่บอกว่าเป็นหุ้นส่วนกันเนี่ย ถ้าสมมติมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยชื่อเด่นซาลาเปาจะเป็นของใครฮะ
ก็เป็นของไก่ค่ะ
อ๋อ
ชัดเจน
ค่ะ
แต่วันอื่นจะไปขายยี่ห้ออื่นก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่อย่ามาเหยียบที่นี่แล้วกัน
แล้วถ้าสมมติเกิดวันหนึ่งไปขายยี่ห้ออื่นแล้วจะทำไงครับ
ได้ไหม
เกิดวันหนึ่งหน่อยไปขายยี่ห้ออื่นเหรอคะหนูว่าคงไม่มีวันนั้นค่ะเพราะว่าเราก็ล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกัน
โกรธไหมโกรธไหมโกรธไก่กดหน่อยไหม
ไก่ไม่โกรธค่ะ
นัดกดหน่อยไหม
ไม่โกรธหรอครับ
นัดกดไก่ไหม
หน่อย หน่อยจะทำอย่างนั้นไหม
ไม่มีทางค่ะ
ต่างคนต่างแบบมั่นใจในชีวิตมาก
เพราะว่าหน่อยเนี่ยจะคุมช่องจำหน่ายนะ นัด
โรงงาน
ไก่ใช่ไหมหน่อยใช่ไหมหน่อยเนี่ยจะรับของไก่ไปขายแล้วหน่อยก็จะลงไปในห้างสรรพสินค้าหน่อยคุมช่องทางนี้นะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันหนึ่งหน่อยเปลี่ยนใจหรือมีเรื่องที่เรายกตัวอย่างซึ่งอาจจะไม่มีก็ได้เนี่ยคุณก็กลายเป็นผู้ผลิตเท่านั้นนะ คุณเสียแขนขานะ
ใช่ค่ะแต่หนูก็ทำการตลาดด้วยนะคะอย่างอีสานนี่ก็เป็นตัวหนูค่ะเวียงจันทร์ก็เป็นตัวหนูเพราะฉะนั้น
คุณหน่อยเฉพาะกรุงเทพ
ค่ะ
แต่กรุงเทพคือตลาดกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะหน่อยจะเป็นเฉพาะกรุงเทพ ตลาดกรุงเทพเหรอคะ
ครับ
ตลาดกรุงเทพนี้จะอยู่ที่ประมาณ 40% ค่ะ
40% ซึ่งเยอะในอนาคตจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
ค่ะ
คุณปล่อยให้เพื่อนคุณคุม แต่อย่างนี้ไม่ได้ยุให้ทะเลาะกันนะ เพราะสุดท้ายเนี่ยถ้าทำค้าปลีกเราต้องลงไปติดต่อและคุมช่องทางเอง อย่าไม่ได้ทะเลาะกันนะ
เน้นจัง
แต่ผมอย่างนี้ไปเนี่ยไปถ้าลักษณะโลกที่ร่วมสร้างไปคู่กัน
ค่ะ
อันนี้เป็นการเรียกว่าทำธุรกิจยั่งยืนต้องคิดถึงเรื่องในภายภาคหน้า เพราะในโลกธุรกิจหรือในโลกทุกอย่างไม่มีคำว่าแน่นอนครับ
เป็นแง่คิดที่ดีจากอาจารย์ครับแต่พี่อย่าเพิ่งอึ้งงัดกลยุทธ์ต่อไปออกมาสู้เลยครับ
กลยุทธ์ที่3ก็คือเป็นมดงานค่ะเปรียบเทียบเหมือนตัวหนูค่ะจากรุ่นลูกทำก็อาจจะเป็นเล็กๆหน่อยก็คือเหมือนตัวมดที่กระจายสินค้าไปตามร้านค้าต่างๆเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวหนูก็จะมีตู้เด่นซาลาเปาไปตั้ง
ครับ
กลยุทธ์ที่ 3 จะเพิ่มทีมเซลล์ไปขายตามร้านอาหารต่างๆครับ
คุณจะทำค้าปลีก
ค่ะ
แล้วคนที่รับคุณไปขายอ่ะเขาบอกอ้าวพี่ไก่หนูรับพี่มาขายเนี่ยแล้วพี่มาขายเองเนี่ยแล้วหนูจะทำยังไงอ่ะ
อ้าว
ก็รู้ตัวดีว่าโจทย์นี้มันหิน ก็รู้ตัวดีว่าต้องตีให้แตก จะเห็นยังไงแต่เราเอาใจเขาแลกจะแตกไม่แตกคงรู้กัน
เราต้องดูทำเลที่เราไปวางเพื่อที่เราจะไม่ตีลูกค้าเราเองครับไม่ใช่ว่าเราแต่จะผลิต
แต่เมื่อสมมติ อุดรมันก็ไม่ได้ใหญ่ประเภทที่ว่าโอ้โหห่างกันไปกิโลหนึ่งยังมีอ่ะ
ให้มันเยอะอย่างเดียว
แต่หนูก็ฟิกที่ราคานะคะว่าขายราคาต้องขายราคาในราคาที่เท่ากัน
ผมจะเล่าให้ฟังนะเล็กน้อยนะมีร้านซักรีดอยู่2ร้านนะ ที่คอนโดนะร้านนี้เนี่ยเมื่อก่อนส่งให้เจ้าหนึ่งซึ่งเป็นแฟรนไชส์ใหญ่นะไปซักผ้าปูที่นอนนะแล้วก็มีแฟรนไชส์เนี่ยมาใกล้ๆเลยเขาก็เลิกส่งแล้วก็เลิกส่งเลยเขาก็เลิกส่งผ้าปูที่นอนให้เลยคุณกำลังลงมาแข่งกับลูกค้านะประเด็นไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณขาย5 บาทหรือไม่ได้ขายเกินเปล่าว่าเจ๊ไก่กำลังมาแข่งกับลูกค้าที่รับของเจ๊เองเนี่ยแหละ งั้นฉันไปรับโดดซาลาเปามาขายดีกว่า
ใครจะช่วยตอบได้นะฮะเรื่องนี้
ใช่ไหมฮะอาจจะมีโดดซาลาเปากับเด่นซาลาเปา อันนี้ต้องระวังนะฮะ
เป็นแง่คิดที่ดีครับที่ควรจะเก็บไปคิดต่อครับว่าถ้าจะไปทำการค้าปลีกแล้วจะไม่ไปทับลายกับลูกค้าขายส่งที่รับเราไปขายเหรอครับ
ตะกี้มีเพิ่มงดงานของไปร้านอาหารกาแฟแล้วก็ทางกรรมการได้แนะนำเกี่ยวกับเรื่องราวของการที่จะต้องไประวังแข่งกับลูกค้าของเราเองนะฮะแล้วยังไงฮะต่อไปยังไงต่อ
กลยุทธ์ที่ 4ก็จะผลิตส่งใช่ค่ะผลิตส่งก็คือว่าอย่างไก่คิดทุกวันนี้ก็จะมีโรงเรียนนะคะ
ที่บอกไปโรงเรียนรถทัวร์นี่คืออะไรผลิตส่งคืออะไร ฮะ
เราก็จะเพิ่มยอดขายในโรงเรียนให้มากขึ้นคือติดต่อโรงเรียนแล้วก็ส่งเข้าไปในโรงเรียนหรือว่าอาจจะเป็นตามปิดเบรกของโรงพยาบาลหรือว่ารถทัวร์ในการรถปรับอากาศนี่ทางเราก็สนใจ
กลยุทธ์ที่ 4 ติดต่อขายส่งเข้าไปในโรงเรียนโรงพยาบาลและรถทัวร์ครับ
ใครจะเข้าไปทำงานพวกนี้อย่างที่คุณพูดเนี่ยบอกว่าคุณจะไปโรงเรียนไปโรงพยาบาลไปรถทัวร์
มันก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่เข้าโรงเรียนกลุ่มหนึ่งที่จะไปตามรถปรับอากาศเนี้ยค่ะก็คือแยกกันไป
แล้วคนทั้งหมดนั่งที่ไหนครับ
จะคุยกันที่ร้านแล้วก็ตามกระจายกันออกไปอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นมันจะค่าเดินทางมันก็จะเยอะนะมันก็จะกลับมาปัญหาเดิมที่เราเคยถามกันบอกว่า
ต้นทุน
ถ้าต้นทุนของคุณคือว่าทุกครั้งคุณจะต้องมาประชุมทีมที่อุดรธานี
แปลว่าจะมีค่าใช้จ่ายทางด้านนี้เพิ่มขึ้น
ใช่คุณก็เครื่องจักร
ใช่
ค่าบริหารจัดการ
ตัวที่2 เนี่ยคุณอาจจะไปทำที่กรุงเทพหรือเปล่า นะฮะต้นทุนจะได้ต่ำลงกระจายเข้าห้างห้างส่วนใหญ่อยู่กรุงเทพเพราะคุณกำลังจะประกาศศึกกับ ซาลาเปาเมืองหลวงนะครับ
ถามต่อนิดนึงฮะแล้วก็เราที่เรามุ่งเน้นไปแต่ละจังหวัดเนี่ยแต่ละจังหวัดมีพฤติกรรมการบริโภคที่แตกต่างกันไหม
แต่ละที่ก็มันก็จะมีหมูสับเป็นจุดเด่นอยู่แล้วส่วนมากไก่ส่งลงเวียงจันทร์ก็จะหมูสับเยอะ
ไส้ยังหลากหลาย น้อยไปนิดนึงถ้ามีตัวเอกอยู่ที่ไส้หมูสับ
หนูก็คิดว่าไส้ตรงนี้อาจจะพัฒนาไปขึ้นมากกว่านี้คืออยู่ที่เราขอลองก่อนนะคะว่าจะเอาไส้อะไรออกมาที่ปล่อยออกมาแล้วคนชอบ
การพัฒนาไส้แต่ละไส้คุณทำยังไงครับว่าต่อไปเนี่ยปีนี้เราจะออกอีก3ไส้4ไส้แล้วไส้แบบไหนที่จะโดนใจลูกค้าคิดเองหรือว่าไปถามลูกค้าหรือว่าไปดูจากต่างประเทศ
ส่งไปลองขาย ลองทดลองขายดู ว่าลูกค้าชอบไหม ถ้า feedback ตอบรับมาดี ตัวนี้ก็จะเป็นลายใหม่ที่ขึ้นมา
คือสไตล์อีสานน่ะมันต้องมีเขาเรียกต้องเป็น ซาลาเปาอีสานน่ะตอนนี้ไม่มีซาลาเปาอีสาน ซาลาเปาเนี่ยกรุงเทพมีใต้มีหัดยงหัดใหญ่ก็มีใช่ไหมอะไรที่เป็นลักษณะโดดเด่นของซาลาเปาอีสาน
ไส้ลาบค่ะ
รสลาบ
ไส้ลาบไส้ลาบ
ก็เพราะว่ามันจะคิดนะคะว่าหนูจะทำ
ไส้ลาบก็ต้องระวังนะฮะเพราะว่าบางคนบอกว่าฉันกินลาบดีกว่า
ไม่รู้ว่าวันนี้ขาโหดของผมมันจะกลับบ้านได้หรือเปล่าเนาะเอาดูกลยุทธ์ต่อไปกันเลยครับ
เวียดนามเนี้ยค่ะเราเจาะเวียงจันทร์ได้แล้วทำไมหนูจะไปเวียดนามไม่ได้แกก็คิดในว่าถ้าจะไปเวียดนามอย่างนี้ก็เหมือนกับออกกับกรมส่งเสริมอะค่ะ
กลยุทธ์ที่ 5 นี่จะรุกตลาดประเทศเวียดนามครับหลังจากที่ทำได้ในประเทศลาวมาแล้ว
ใช่
ถามนิดนึงนะฮะว่าทำไมคนต่างประเทศจะต้องบริโภคเด่นซาลาเปา
ก็คงต้องไปสู้กันที่รสชาตินะครับ
เพราะยกตัวอย่างอย่างเวียงจันทร์เนี่ยค่ะที่ไก่ลงไปได้ซาลาเปาที่เวียงจันทร์ก็มีนะคะคนเวียงจันทร์ทำเองแต่ตอนนี้ซาลาเปาเราลงไปในเวียงจันทร์ก็คือถ้าลงไปก็จะเห็นหนูเลยตามตลาด
จะขยายตลาดไปเวียดนามนะฮะอันแรกที่ต้องไปเช็คเลยนะครับคำว่าเด่นเนี่ยในภาษาเวียดนามเนี่ยแปลว่าอะไร
โอ้โห
โอ้โหคุณธีระกรรมการจากภัตตาคารมังกรหลวงนี่ถามได้โดนใจจริงๆครับเพราะถ้าคำว่าเด่นแปลออกมาในภาษาเวียดนามแล้วไม่ดีแล้วจะขายได้ยังไงล่ะครับ
อ๋อหนูไม่ยากเพราะว่าหนูก็พูดภาษาเวียดนามได้แม่ก็เป็นคนเวียดนามค่ะ อยากพูดกับอาจารย์
แม่เป็นเวียดนามเราไม่ได้แปลว่าทำให้เราประสบความสำเร็จในเวียดนามนะ เวียดนามเหนือเวียดนามใต้ครับ
ค่ะคุณแม่เหนือเวียดนามเหนือ
เวียดนามใต้ขายของเก่งกว่าเวียดนามเหนือนะ
อันนี้ก็ต้องลองวัดดูค่ะ
อันนี้ ผมอยากได้ยินสักนิดนึงอะอะไรที่เกี่ยวกับซาลาเปาแล้วเป็นภาษาเวียดนามจะพูดอะไรดี
อ๋ออันนี้หนูเตรียมคำมาพูดให้อาจารย์โดยเฉพาะค่ะ อาจารย์ต้องไปถามคนเวียดนามนะคะว่าแปลว่าอะไร
อ้าวเดี๋ยวผมเข้า Google
หนูจะพูดว่าองค์หน่อยเหนียวหลำ
โอ้โห องค์หน่อยเหนียวหลำทำเอาอาจารย์ขาโหดนี่นิ่งไปเลยครับแล้วมันแปลว่าอะไรล่ะครับพี่
แล้วตกลงจะเฉลยไหมแปลว่าอะไรฮะ
อยากให้คุณแม่มาเฉลยค่ะ
คุณแม่อยู่ไหนอะ
คุณแม่อยู่ข้างหลังค่ะ
คุณแม่เป็นอ๋อมันอยู่ด้วย องค์หอยเหนียวหลำ
แปลว่าผมต้องไปถามคุณแม่ไหมฮะแปลว่าอะไร
ต้องถามคุณแม่ค่ะ
องค์หน่อยเหนียวหลำเนี่ย
องค์หน่อยเหนียวหลำแปลว่าพูดมากค่ะ
โดนครับโดนแบบนี้ขาโหดของเราโดนเต็มเต็มแต่ผมว่าคงพูดมากในทางที่ดีแล้วนะ
พูดมากในทางที่ดีนะคะหนูก็จะเก็บคำที่อาจารย์พูดไปปรับปรุง
เป็นคำแนะนำ
ไม่พูดมากในทางที่ดีเขาเรียกว่าพูดเก่ง
พูดเก่ง
แสดงว่าไก่กำลังเครียด ผมเห็นว่าเวลาภาษากายเวลาเอามือไพ่หลังทีไรเนี่ยเครียดและเคือง ตอนแรกข้างหน้าอย่างเงี้ยตอนหลังเอาไขว้หลังเลยเว้ยตา เบ่งขึ้นเรื่อย
ก็แน่แล้วสิครับอาจารย์เล่นถามเยอะขนาดนั้นแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูกันครับว่าเด่นซาลาเปากับกองเชียร์มหาศาลที่มาให้กำลังใจและกลยุทธ์ทั้งหมดนี้จะช่วยให้พวกเขาเป็นธุรกิจแรกที่ตีแตกกันแบบถึงพื้นที่ได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
ไอเดียเด็ดรอบโลก iHeart Design by Avenue ธุรกิจรับออกแบบและตกแต่งห้องออนไลน์ ซึ่งบริการนี้เหมาะกับบุคคลที่ต้องการประหยัดงบประมาณ หรือไม่มีไอเดียในการตกแต่งห้อง โดยขั้นตอนการใช้บริการนั้นแสนง่าย เพียงคุณเลือกห้องที่คุณต้องการปรับแต่ง จากนั้นเข้าเป็นเว็บไซต์ เพื่อเลือกแบบที่ต้องการ มีทั้งหมด 9 แบบ 9 สไตล์ เมื่อได้แบบที่ต้องการแล้ว ให้กรอกรายละเอียด ส่งรูปภาพของห้องเก่า พร้อมขนาดห้องให้ทางเว็บไซต์ เพียงแค่นี้คุณก็ใช้บริการตกแต่งห้องได้แล้ว การทำธุรกิจนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของธุรกิจออกแบบ ที่เปิดช่องทางใหม่ในการให้บริการ และยังเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่ลูกค้าที่มีเวลาจำกัดอีกด้วย เฉลยคำตอบสัปดาห์ที่แล้ว ธุรกิจรับจัดเลี้ยงนอกสถานที่จะมีมูลค่าตลาดในปี 2553 ประมาณ 1,000 ล้านบาท ตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดี 10 ท่านแรกดังต่อไปนี้ครับ และคำถามประจำสัปดาห์นี้ก็คือ คุณทราบหรือไม่ว่ามูลค่าตลาดซาลาเปาในไทย ปี 2553 จะมีมูลค่าประมาณเท่าใด พิมพ์ SME 1 ตอบ 1,100 ล้านบาท พิมพ์ SME 2 ตอบ 2,500 ล้านบาท ผู้โชคดีจะได้รับเสื้อ SME ตีแตกสุดเท่จากเครือธนาคารกสิกรไทย